สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับผม แล้วครับแมงกะบี้ก็จะมานะครับเปลี่ยนยางรถมอเตอร์ไซค์นะครับในช่วงบ่ายนี้นะครับทุกคน ก็ช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับวันนี้ ก็เป็นวันที่สองนะครับของการทำคลิปนะครับ ก็ยังไงฝาก เอฟ ซี ช่วยดูคลิป นะครับถ้ามีโฆษณาขึ้นอย่าข้ามโฆษณานะครับเพื่อให้ทางช่องมีรายได้จากโฆษณานะครับผม นี่ครับทุกคน อันนี้ก็เป็นยางในรถมอเตอร์ไซค์นะครับอันนี้เป็นล้อหลัง สาเหตุที่เปลี่ยนก็เพราะว่า รถที่ผม มีอยู่เนี่ยนะครับล้อหลังมันหมดสภาพ ก็คือยางหลังมันจุกมันขาดนะ เอฟ ซี จุกมันเปื่อย นะครับคือมันไม่ได้รั่วแต่ว่าจุกมันมันขาดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนยางใหม่ ซึ่งผมก็มีอุปกรณ์ในการเปลี่ยนนะครับ ครับเดี๋ยวแมงกะบี้ก็จะตั้งกล้องไว้นะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็ยางในนะครับ นี่ครับ นี่ครับแกะออกมาก็นี่นะครับ นะครับเอาพัดลมมานะครับ สึกร้อนครับร้อน เปิดพัดลมก่อน อันแรกเราต้องขันล้อก่อนนะครับ ล้อออกก่อน เดี๋ยวนะครับทุกคน ต้องจับน็อตอีกตัวหนึ่ง ไม่อยู่เลยแหละ น็อตแน่นมากเลย นะครับ เอฟ ซี ครับ เห็นไหม มันเปื่อยครับมันเปื่อยจุกมันขาดนะครับ เนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้เราก็จะเปลี่ยนยางใหม่นะครับ ครับตอนนี้นะครับก็นะครับใส่ยางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ต้องขออภัยนะครับไม่มีภาพวิดีโอตอนใส่นะเพราะว่าเครื่องมันร้อนครับ แมงกะบี้ตั้งกล้องเอาไว้เนาะนะครับ แล้วเรามาดูวิดีโอทีอ้าวโทรศัพท์ดับเครื่องมันร้อนครับลืม ลืมบอกไปว่า เวลาเครื่องร้อนมันจะดับนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนยาง ซื้อยางในมาเปลี่ยนแล้วก็อันนี้เป็น ยางสำรองนะครับ อ่า ของเก่านะครับมัน นี่ครับของเก่าจะให้ดู อันนี้เป็นยางเก่านะอันนี้เป็นยางเล็กครับ ยางนี้ไม่เหมาะสำหรับการใช้งานเพราะว่าเป็นยางวัยรุ่นแต่งนะ จุกมันขาดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ยางเส้นนี้ก็ เอากรรไกรตัดทำยางรัดได้ครับตัวนี้นะ ทำยางรัดได้นะครับนี่ก็ เป็นเครื่องมือช่างของผมเนาะนะครับผม ก็เสร็จสักทีหนึ่งนะครับ อืม ก็โอเคเนาะนะครับ ยางอันนั้นก็จะเอาไปทิ้งนะครับส่วนนี้ก็ตัดเป็นยางรัดใช้รัดของได้นะครับ ก็ นี่นะครับ คันนี้นะครับ รุ่นของมันก็คือ Suzuki Cool นะครับ รุ่นน้องสุดของอากิล่านะ นะครับสาย Suzuki นะครับ คนดีขี่คนอะไรนะ คนดีขี่ Honda นะครับคนบ้าขี่ซูนะครับ แมงกะบี้ก็เป็นคนบ้านะครับขี่ Suzuki นะครับแล้ว รุ่นนี้เป็นรุ่นหายากนะครับ <laughs> ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นหายาก นะครับไม่ค่อยมีเห็นนะครับ คนมองไกลๆก็นึกว่าเทน่านะครับไม่ใช่เทน่าครับ คันนี้คือ Suzuki Cool นะครับผม นะครับคูนะฮะ ส่วนคันนี้นะครับ Suzuki Akira นะครับนี่ อากิล่าอยู่นี่ครับ อ่าตัวนี้เป็นอากิล่า M นะฮะทุกคน อากิล่า M ตัวนี้คลัตช์มือห้าเกียร์ นะครับผม ใครที่ รู้รถเก่าก็จะรู้เลยนะครับรุ่นนี้นะครับ แต่ก่อนฮิตมากๆนะครับอากิล่านะครับทุกคนนะ นะครับ นี่นะครับ แมงกะบี้ก็มีรถเก่าสะสมเอาไว้ขี่เล่นๆนะครับ เอาไว้ขี่ตอนย้อนวัยเด็กๆของเรานะครับผม อันนี้ผมก็แต่งเดิมๆนะไม่ได้ขายนะทุกคนนะ ย้ำว่าไม่ได้ขายครับก็เป็นรถที่สะสมนะครับ รถมันหายากแล้วครับทุกคน ครับต้องขอขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับ พอดี วิดีโอที่ผมถ่ายผมก็ลืมดูเนาะพอดีผมเปิดกล้องหลัง นะครับลืมไปว่าอากาศมันร้อนนะครับเนี่ย เรา ตั้งอยู่ อันนี้คือถ่ายในที่ร่มนะ ไม่ได้ถ่ายกลางแดดนะครับยังร้อนเลย นะครับผมนี่คืออุปสรรคหน้าร้อนในการถ่ายคลิปก็คือเครื่องมันร้อน โทรศัพท์เราก็ร้อนด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี นะครับ ช่วยดูคลิปแล้วก็อย่าข้ามโฆษณานะครับเราก็จะมีคลิปส่วนตัวด้วยคลิปน้องนุ่นเนตรชนกด้วยนะครับ เพื่อให้ ทางช่องนะครับมีรายได้จากค่าโฆษณาและยอดวิวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ